นี่ครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
ตอนนี้เป็นเนื้อ อันนี้คือเนื้อตุ๋นใช่ไหม แต่ทำอะไรอยู่
ค่ะข้าวหมูตุ๋นค่ะ
อ๋อ เป็นหมูตุ๋นอยู่นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะทาโอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่หนองสองห้องขอนแก่นค่ะ
หนอง หนองสองห้องขอนแก่นเนาะ โอ้ นี่ อันนี้เนื้อเนาะ
ค่ะเนื้อค่ะ
เนื้อตุ๋นนะครับ
อันนี้เป็นหมูค่ะ
อันนี้เป็นหมู อุ้ย เปื่อยๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่ว่าละลายในปากนั่นเหรอ
ไม่ไม่
<laughs> ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ค่ะ มีให้เคี้ยวอยู่ค่ะ
นี่ครับ โอ้ นี่ สีสันโอเคเลย ถ้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
50ค่ะ
อ๋อ 50 บาทเนาะโอ้ยสีสัน
ค่ะ ราคาบ้านๆค่ะพี่
ราคาบ้านๆ เพราะว่าเราทำที่บ้านด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็น
มันก็เลย
ร้านที่อยู่ในบ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ ก็เลยลดต้นทุนไป
นี่ครับ กระเทียมเจียวใหม่ทำใหม่ทุกวันเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะกระเทียมเจียวค่ะ
โอ้โห 50 บาทนะครับ อ๋อ ที่นี่จะมีสูตรพริกจี่ด้วยนะ นี่ครับ คล้ายๆกับทางเฝอลาวเนาะใช่ไหม
ค่ะคล้ายๆทาง
ทางอุดรทางเฝอทางสปป.ลาวเขากินกันอย่างนี้เนาะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือจะมีอะไรนะกะปิใช่ไหม
กะปิค่ะ
กะปิมีไหม อ๋อจะอยู่บนโต๊ะเนาะ อ๋อจะมีกะปิด้วยแต่ว่ามันจะอยู่บนโต๊ะนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อหรือหมูครับเนี่ย
หมูค่ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นชุดของหมูอยู่ ส่วนใหญ่อะไรที่ขายดีครับหมูหรือเนื้อ
เนื้อค่ะ
เนื้อจะขายดีกว่าเนาะ ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
อ๋อราคาเท่ากัน
ตอนแรกหมูจะถูกกว่าเนื้อทีนี้หมูแพงหมูก็เลยขึ้นเป็น5 บาท
อ๋อ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
น้องอ้อยเหรอ อ๋อ น้องอ้อย ได้ข่าวว่ามีแฟนต่างชาติเหรอ
ใช่ค่ะหนู
อ๋อ
โตอยู่
ประเทศอะไรครับ ประเทศอะไร
เกาหลีค่ะ
เกาหลี เกาหลีเหนือ
เกาหลี
ไม่ใช่ <laughs> เกาหลีเหนือไม่มีใครไปอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ เกาหลีใต้เนาะ นี่
นี่ค่ะ
โอ้ย น่ากินจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเสิร์ฟก่อน ไปเสิร์ฟเลยครับ ไปเสิร์ฟเลย
ของคนนางโก
นี่ครับ ต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย เนื้อเนาะ
เมนูเนื้อค่ะ
เนื้อตุ๋นเนาะ อ๋อ ที่ร้านจะมีเนื้อสดด้วยไหม
มีค่ะ
เนื้อสด เนื้อตุ๋น ลูกชิ้น อ๋อ นี่เส้นเขาก็ทำแบบนี้เลย
เพิ่งทำพี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ
จริงเหรอ
เพิ่งขายได้ปีนึงค่ะ
เพิ่งขายได้ปีนึงแต่ทำไมลูกค้าเยอะจังอะ ลูกค้าเยอะมากนะ ที่ร้าน
ให้เยอะได้ไหมพี่คิดว่า
อ๋อ ให้เยอะแล้วก็ลูกค้าก็เลยบอกต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
ให้เยอะได้เพราะว่าทำที่บ้านตัวเอง
อ๋อ ค่าใช้จ่ายไม่สูงเท่าไหร่ไม่ต้องไปเช่าบ้านเขา
ใช่ใช่ไม่ได้เช่าบ้าน
อ๋อ ก็เลยให้เยอะได้
ตอนแรกกะจะทำเล่นๆนะพี่โควิดไปไหนไม่ได้
อ๋อ ที่แรกกะจะทำเป็นเล่นๆ แต่จริงๆครับ
กะทำไม่มีว่างงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ว่างงานอยู่ ทีนี้ก็เลยเอาจริงเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องมาด้านนู้นนะครับ ลูกค้าเพียบเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้แค่ขนาดทำอยู่ในบ้านนะ ลูกค้าเพียบเลยครับ เต็มทุกโต๊ะ เต็มทุกโต๊ะเลยครับ นี่ เห็นร้านแบบนี้มีทีมงานประมาณ 4-5 คนเลยนะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อตุ๋น อันนี้หมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีเติมครับ
ก็มีค่ะ
มีเนาะ มีเพิ่มอยู่นะฮะ
จ้ามีเพิ่มอีกค่ะเพราะมันอร่อยนะคะ
เพราะว่ามันอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ขายดีช่วงเที่ยงๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ขายดีช่วงประมาณเที่ยง
อย่างโทรศัพท์
ที่นี่จะได้ยินเสียงซับไตเติลนิดนึงนะ เนื่องจากว่าอยู่ทางขอนแก่นเนาะ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับ อุ้ยลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นเนื้อใช่ไหม
ลูกชิ้นเนื้อค่ะ
เนี่ยดูดิ โอ้โห
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
น่าทานมาก น่าอร่อยมาก น่ากิน
ค่ะ
อันนี้ อ๋อ นี่ยังไม่เสร็จ
เราคะต้องใส่
นี่50 บาท ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่หากินค่อนข้างยากถ้าราคานี้เนาะ เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวทาโอนเนี่ย จะถามว่าทาโอนนี่แปลว่าอะไรครับ ภาษาอะไร
ลูกชายค่ะ
ลูกชายชื่อทาโอน
ใช่ค่ะ
แล้วมีความหมายไหม คำแปลมีไหม
เป็นแบบเหมือนเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขาเป็นคนตั้งหนูก็ไม่ค่อยเก่งภาษา
อ๋อเหรอ ภาษาเกาหลีเนาะ อ๋อ ภาษาเกาหลี เนี่ย นู่นคนนู้นนะ นู่นเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ เฮ้ย เสื้อสีดำสิ เนาะ แฟนแกเป็นคนเกาหลี พูดภาษาเกาหลีได้ไหมใช่
หนูเหรอคะไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เรียนเลยเนาะ
ไม่เรียนเลยค่ะ
ต้องฝึกหน่อย อันนี้โต๊ะนี้สั่งเนื้อหมดทั้งหมดเลยเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นหมูมั้ง
อันนี้เป็นหมูค่ะ
เนื้อจะเป็นชามสีดำใช่ไหม
เนื้อจะสีดำค่ะ
เขาจะแยก ชามเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าหมูจะเป็นเนี่ยค่ะสีขาว
ถ้าหมูจะเป็นชามสีขาว
ค่ะ
เออแต่ผมเห็นส่วนใหญ่นี่ราคาเนื้อจะแพงกว่านิดนึงเนาะแต่ที่นี่เขาแบบว่าให้ราคาเท่ากันไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็หมูก็ถูกกว่าพี่ทีนี้ก็เลย
ใช่
หมูมันขึ้นก็เลยขยับขึ้นสักหน่อย
อ่า ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เนื้อตอนนี้ก็เริ่มจะแพงเหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกตุ๋นยาจีนหรือว่าเป็นอะไรเอ่ยน้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปตุ๋น
สู ตรเกาหลีป่ะ
ไม่ตุ๋นยาจีนค่ะไม่สูตรหนูคิดเอง
อ๋อสูตรเราเอง
ดู YouTube
อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
ดู YouTube แล้วก็หัดทำเนี่ย
กับอร่อยใช่ไหม แต่ก็อร่อยเฉยเลยใช่ไหม
ค่ะก็เราเอารสชาติของตัวเอง
อ๋อเลยเป็นที่มาของลูกค้านะลูกค้าก็เลยบอกต่อด้วยอร่อยด้วยเนาะ นี่ครับก็โอเคอยู่นะเนี่ยครับร้านนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ บนโต๊ะครับ